สวัสดีครับ มาดูต้นองุ่นครับ อันนี้ปลูกไว้สี่ต้นนะครับ สี่ต้นสี่สายพันธุ์เลยนะครับ อันนี้พันธุ์อนุต้านะครับ โตเร็วมากครับพันธุ์นี้ เลื้อย เดินได้ดีครับ พันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นพันธุ์ไข่ปลานะครับ ไข่ปลา นี่ก็ เด็ดยอดแล้วครับ แตก นี่ครับพันธุ์ต่อไปครับ พันธุ์ พริกไนท์ครับ โตช้าหน่อยครับพันธุ์นี้ แต่ก็ ไปได้ครับ ให้คอยเด็ด ยอดนี้ครับ ที่มันแตกข้างๆออกให้หมดเลยครับ เพื่อจะเลี้ยงยอดให้มันพุ่งขึ้นไปครับ อันนี้พัน เอส สี่สิบแปด เอส สิบแปด ถึงค้างนี่ก็เด็ดยอดนะครับ แล้วก็แตกสองข้างเราก็เลี้ยงไปตามสลิง สวยงามนะครับ มี ใบโยนเป็นกระนูนกินหน่อยครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้มัน เจริญออกผล เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ